Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กับผมครับ FIFA Barbor Channel นะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Online สาม ครับ แน่นอนว่าผมเนี่ยแม่งเล่นทั้ง FIFA สาม แล้วก็ สิบเจ็ด นะแบบไอ้ห่ากูมึนไปหมดแล้ว <laughs> เวลาเริ่มคลิปเนี่ยจะพูด FIFA อะไรนะ ก็เล่นสลับไปสลับมา สองเกมนี่เรียกได้ว่ากากทั้งคู่เลยนะ <laughs> มันเล่นไม่เหมือนกันไงแล้วแบบพอเราปรับสไตล์การเล่นไปมานี่แบบโอ้โหมึนไปหมดเลยฮะ และแน่นอนนะ วันนี้เข้าเรื่องผมจะมาจัดทีมเป็น Full มาดริดนะฮะ งบ สองพัน เอ็ม ฮะ ก็น่าสนใจนะ ไม่ได้ทำมาดริดมาสักระยะหนึ่งแล้วฮะ แล้วก็โอเค เดี๋ยววันนี้มานั่งทำมาดริดกันนะ สองพัน เอ็ม มันจะซื้อใครได้บ้างครับ และแน่นอนว่านักเตะใหม่ๆมาดริดนี่แม่งมีแต่คนโหดทั้งนั้นเลยนะ แต่ที่สำคัญเลยครับ เราต้องมาฟังกันก่อนนะว่ารอบนี้เราจะจัดทีมมาเป็นรูปแบบไหนครับ ก็ได้ถามเจ้าของไอดีแล้วนะ เขาก็อยากเล่นแบบอะไรวะ เปิดมงทะลุช่องอะไรทำนองเนี้ยนะ แล้วก็เออประมาณนั้น <laughs> แล้วก็ขอหลังแน่นนู่นนี่นั่นนะ แต่คือมาดริดแม่งตัวมันโหดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยมากนะ ซื้อใครมาก็เล่นได้แทบจะทุกแบบนะ แต่ว่าเราจะเลือกซื้อให้มันคุ้มค่าที่สุดละกันนะครับ และแน่นอนว่าเจ้าของไอดีเนี่ยอยากได้เป็นนักเตะบวกห้านะ แต่ผมบอกเขาว่ามาดริดเนี่ยตัวมันแพงนะ จะเอาบวกห้าในงบ สองพัน เอ็ม นี่ไม่มีทางไหวแน่นอนนะครับ ก็เลยแนะนำว่าให้เอาบวกสองก็พอครับ แต่ว่าเป็นตัวที่มันปีแพงๆหน่อยนะ ยกตัวอย่างเช่น ปี แอล พี อะไรเงี้ยครับ บวกสองแล้วมันก็น่าจะโหดมากๆแล้ว ส่วนบวกห้าเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะจัดตัวที่มันไม่แพงมากปนๆไปให้ละกันนะให้ทีมมันสวยๆงามๆบ้างนะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าใจเงื่อนไขแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะสำหรับงบ สองพัน เอ็ม นะ ผมกะว่าเดี๋ยวขอจัดเป็น บี บี ซี ก่อนเลยละกันนะครับ ก็จะเน้นนักเตะที่เป็นตัวปัจจุบันเยอะหน่อยนะ เพราะว่าผมอยากให้ซื้อตัวปัจจุบันมากกว่านะ ก็เขาแล้วแต่ผมด้วยแหละ <laughs> ถ้าแล้วแต่ผมผมก็เลือกตามที่ผมคิดละกันนะ มา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามาดริดไม่มีโดไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องเอาโดก่อน เอาโด อี ซี บวกสองนะ เพราะว่า เออ จะบอกว่าทำไมถึงเอาบวกสองครับ เพราะว่าเจ้าของดีเขาอยากได้บวกสองด้วยนะ แล้วผมเนี่ยแนะนำเลยว่าทำทีมครับ อย่างน้อยต้องบวกสองขึ้นนะ เพราะว่ามันได้ stat นักเตะตีบวกเพิ่มด้วยนะ มันก็จะทำให้แบบ ค่าพลังมันเยอะขึ้นพอสมควรเลยครับ ถือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ได้โดมาแล้วตัวหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ต่อไปเอาเบนเซม่านะครับ เออบวกสองนะ สองร้อยแปดสิบเก้า เอ็ม จัดไป คำพาม แล้วก็เบล อี ซี นะ มาดริดนี่คิดอะไรไม่ค่อยเยอะ เพราะว่านักเตะแต่ละตัวนี่ผมรู้จักเป็นอย่างดี แล้วก็เล่นบ่อยๆนะ ส่วนกองหลังเลยละกันนะ ลามอสครับ อยู่ใกล้ๆมือนะ เอาปีนี้ละกันนะ ถามว่าทำไมถึงเป็นปีนี้นะ อี ซี เนี่ย แม่งก็ไม่ได้แพงมากนะ แต่เดี๋ยวลองดูหน่อยละกันนะ ผมจะมาเล่นเป็นกองหลังนะ ไม่ได้เอามาเล่นเป็นแบ็คนะ ไอปีสิบบอลโลกเนี่ยมันได้เรื่องความเร็วฮะ แต่ว่าปีปัจจุบันเนี่ยมันได้เรื่องอะไรวะ ประกบตัวเยอะ โห แต่ว่ารวมๆผมว่าสิบบอลโลกน่าใช้กว่านะ น้ำหนักก็เยอะกว่าด้วยครับเนี่ย รวมๆเยอะกว่าหลายอย่างนะ ไป ปีสิบบอลโลกบวกสามครับ แปดสิบเก้า เอ็ม โอเค ส่วนฮาเมสเนี่ยผมว่าจะไม่ซื้อปี สิบหก นะ เพราะว่าได้ข่าวว่ามันพลังลดเยอะมากเลยนะ ฟอร์มเพิ่งจะกลับมาดีเมื่อเร็วๆนี้เองนะ ก็เลยคิดว่าจะเอาเป็นปี สิบสี่ ทีแทนนะครับ เพราะว่ากว่าฮาเมสจะพลังเด้งกลับมาเยอะในอีกชาติหนึ่งนู่นน่ะ ก็เอา สิบสี่ ทีดีกว่านะ ได้ใช้งานเลยทันทีครับ แล้วก็ไม่แพงด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม จัดไป โอเค ก็ได้บวกห้า สมใจเจ้าของ ไอ ดี หนึ่งตัวละ เปเป้เหรอ เปเป้ อี ซี นี่ก็น่าสนใจนะ ยืนคู่ลามอส น่าจะโหดใช้ได้เลย อี ซี เนี่ยบวกสาม ราคาถูกกว่า แอล พี บวกสอง นะฮะ ถูกกว่าถึง สี่สิบ เอ็ม เลยนะ ต้องดูก่อนว่ามันต่างกันมากเยอะน้อยแค่ไหน เรื่องรูปร่างสรีระหรืออะไรต่างๆนี่เท่ากันนะ แต่ว่าพลังก็เท่ากันนะ โดยโดยรวมนะความเร็วเนี่ย แอล พี เยอะกว่าเห็นได้ชัด กระโดดเยอะกว่า ควบคุมบอลปี อี ซี จะเยอะกว่านะ ต้องดูเรื่องกองหลังอย่างเดียวนะ ก็คิดถึงเรื่องความคุ้มค่านะ ผมว่า แอล พี ครับคุ้มกว่า คุ้มกว่านะ ไป แอล พี บวกสอง จัดไปครับ ไอ้เหี้ยโดนขาย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยเจ็ด เอ็ม เลยเหรอ เมื่อกี้อุตส่าห์แค่ร้อย เอ็ม เอง เพิ่มมันต้องเจ็ด เอ็ม นะ เสียดายตังค์ อืม แบ็กซ้ายก็ต้องเป็นมาเซโลนะ มาเซโลคงต้องเอาปีประหยัดหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเงินมันก็เหลือน้อยนะ ผมว่าไปจัดมาเซโลปี top top บวกสองก็พอไหม แต่บวกสองปีนี้นี่ราคา เป็นร้อยนะครับ เป็นร้อย เอ็ม นะ
Surprise, motherfucker.
เพราะฉะนั้นมาเซโลเดี๋ยวคงต้องเอาเป็นปีที่ top รองลงมานะ มาเซโลปีสิบสี่อ่า อี ซี เดี๋ยวลองวัดพลังกันหน่อย สิบสี่ทีนี่ได้เรื่องควบคุมบอลด้วยนะ ความเร็วนี่สูสีกัน ส่งสั้นหม่งบอล โอเค สิบสี่ทีดีกว่านะ โดยรวมๆแล้วจากที่มองด้วยสายตาเปล่าๆนะ ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาบวกสามก็พอนะ บวกสี่เดี๋ยวหัวร้อนไปบวกต่อนี่ทำไงวะ อ่ะ เอาไปเถอะนะ อย่าไปคิดมาก เจ้าของดีอย่าหัวร้อนนะครับ อย่าไปบวกนะ ถ้าติดก็ดีใจด้วย ถ้าไม่ติดนี่หัวไหม้นะครับ ต่อไปโมราต้าบวกห้าเหรอ โมราต้าโหดนะเว้ย เอาไปเลยแล้วกันนะ ห้าสิบ เอ็ม เอง ก็ถือว่าได้บวกห้าเพิ่มมาในทีมด้วยนะ พลังเพิ่มนะโมราต้า อ่า คาบาคาว โอ้โห เรานี่มันเด็กบาซ่าจริงเปล่าวะ ทำไมรู้จักมาดริดเยอะจัง โอเค บวกห้าตัวนี้ เจ็ดสิบ เอ็ม เอง จัดไป อ่า ดานี่คาบาคาวนะฮะ ได้แล้ว โอเค ก็เดี๋ยวดูกองกลางนะครับ โทนี่โคลส บวกแปดนะ ใครมีตังค์ก็ไปซื้อแล้วกัน <laughs> โหดอยู่นะ โหดอยู่ โคลส อี ซี สองร้อย เอ็ม เลย ไม่ไหว ไม่ไหว โคลส สิบหก บวกห้า นี่แพงป่าวะ โอ้ แปดสิบห้า เอ็ม ซื้อเลยครับ พลังเพิ่มแน่นอนตัวเนี้ย ไม่ต้องดูก็รู้นะ ฟอร์มดีชิบหาย แต่ไว้ใจเกมนี้ไม่ได้นะ บางตัวฟอร์มดีชิบหายแม่งลดพลังเฉย ปวดหัวเลย ซามิเคดิล่า บวกห้านะครับ ราคากำลังถูกๆ จัดเลย เดี๋ยวไม่ทัน โอเค ดานิโล ดานิโลนี่เป็นแบ็คสำรองนะในเกมพลังดีว่ะ แต่ตัวจริงถึงจะเล่นไม่ดีก็ตามนะ เอาไปก่อนแล้วกันนับ สี่สิบห้า เอ็ม เท่านั้นเอง ราฟาเอล วาราน อิสโก้นี่ไม่น่าจะมีบวกห้าลงมาขายนะ ฟอร์มดีจัดๆเลยครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ซื้ออิสโก้นะ ถ้ามันไม่ขายจริงๆนะ นาบาสนี่เอาดีป่ะหรือเอาไอ้นี่ดีวะ คาซิยาสดี นาบาสตัวละ หกสิบสาม เอ็ม นะ ความจริงก็จัดแม่งสองตัวไปเลยไหมล่ะ ตอนแรกนึกว่าซื้อบวกห้าได้ไม่เยอะนะ แต่ถ้าซื้อบวกห้าตัวละ สี่สิบ ห้าสิบ เอ็ม เนี่ย ก็ได้หลายตัวอยู่นะ เอานาบาสไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วคาซิยาสเนี่ยเดี๋ยวจัดไปสักตัวหนึ่งนะ จะได้เป็นโกสำรองไป ถ้าจะเอาคาซิยาสบวกห้าเนี่ย ปีนี้น่าจะตอบโจทย์นะ แต่ว่าส่งบอลน้อยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าส่งบอลไม่มีผลอะไรหรือเปล่า แต่แต่ว่าพลังแฝงดีครับ มี leadership แล้วก็ลองปาไกลแล้วก็เนี่ยฮะ โกหนึ่งหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปีที่พลังสูงๆนะครับ พลังแฝงจะไม่ค่อยดีมากนะ ปีนี้พลังแฝงครบปะเอ้ย ปีนี้พลังแฝงครบว่ะ งั้นเอาปีนี้แล้วกันนะ เป็นบวกสามก็พอไหม ยี่สิบเก้า เอ็ม เท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ต่อไปก็เป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ คานาวาโลครับ คานาวาโลนี่มันอยู่ อยู่ทีมมาดริดนี่ปีนี้ปีเดียวเหรอ อ๋อ ปีนี้นะครับ ที่อยู่มาดริดนะ คานาวาโล ก็เออเอาไหนดี อืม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 จากที่ดูแล้วบวกสามน่าจะตอบโจทย์สุดนะ โอเค บวกสามครับ คานาวาโลนะ จะไปแล้วก็โมดิสิบหกนี่ไม่รู้พลังเพิ่มหรือเปล่านะ มันน่าจะซื้อบวกห้าแล้วราคาก็ประหยัดด้วยนะครับ พลังนี่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ โคตรโหด <laughs> โคตรโหดเลยอ่ะ ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวโมดิช อี ซี นี่มันราคาต่างกันเยอะเลยครับ อืม ไอ้ตรงสไตล์ก็ไม่ได้ต่างกันนะ ก็น้อยเหมือนกันนะ ทั้งคู่นะ แต่ว่าปีนี้จะมีความอึดความเร็ว ส่วน สิบหก เนี่ย ความอึดความเร็วไม่มีนะ ใช่ปะชิปโปชิปโป โอ้โห ความเร็วต่างกันคนละโยชน์เลยครับ ยังไง อี ซี ก็ดีกว่าเยอะนะ อือหือ น้ำตาจะไหลนะ งั้นเอา อี ซี บวก บวกสี่ไปไหม ร้อย เอ็ม ได้นะ ได้เลยครับ จัดไป ถือว่าเป็นโมดิชที่ดีนะปีนี้ครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจัดกองหน้าตัวเก่าละกันนะ เป็นลุยส์ฟานิสเตอร์ลอยบวกสามครับ จัดไป แล้วเดี๋ยวได้ ได้อีก ได้อีกอยู่นะ อีกต้อง สองร้อย เอ็ม ครับ เราน่าจะซื้อตัวเทพๆได้อีกตัวหนึ่ง ก็จะมีเนี่ยฮะ โรเบโต คาร์ลอส นะ ที่เราได้อยู่นะ บวกสาม สองร้อยแปด เอ็ม ว่ะ ตังขาดอะ เออ มีตังให้รับพอดี รับหมดเลยดีไหม รับแค่นี้ก็พอละ อืม พอยังวะ สองร้อยแปด เอ็ม ขายนิดนึง เออ เออ พอยัง สองร้อยแปด เอ็ม โอเค ปามได้แล้วนะ โอเคปะก็เดี๋ยวขอเอาเข้าทีมก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เอาเข้าทีมแล้วก็จัดแท็กติกเรียบร้อยแล้วนะฮะ แน่นอนว่าแผนเนี่ย คิดมาสดๆร้อนๆเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะใช้ดีหรือเปล่าครับ ก็ไม่กล้ารับประกันเหมือนกันนะ แต่ว่าหวังว่ามันจะใช้ดีนะ มันก็จะเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ครับ แต่ว่าฮาเมสเนี่ยจะเล่นเป็น เออเป็น เป็น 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 อาร์ เอฟ นะครับ ก็น่าน่าสนใจนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือเปล่านะ ต้องลองครับ ต้องลองนะ ถ้าใช้ไม่ดีเดี๋ยวเกมหน้าค่อยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมจะลองเล่นทั้งหมด สอง เกม แล้วก็จะเอาตัวสำรองลงด้วยนะครับ ในนัดถัดไปนะ ซึ่งเราจะได้ลองนักเตะทุกตัวแบบชัดเจนมากครับ ส่วนทีมเนี่ยจะมูลค่า สองพัน เอ็ม เป๊ะเลยนะ สองพันสิบสาม เออ ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้แหละนะ ส่วนคุณสมบัติที่บวกเพิ่มมาครับ ก็จะมี full team บวกสองนะฮะ ซึ่งมันแจ่มแมวมากครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครงบเยอะนะทำเป็นบวกห้าเนี่ย คุณสมบัติมันจะบวกสองเลยนะ ถือว่าทำทีมบวกห้าเนี่ยมันโหดร้ายมากเลยนะครับ เอาเรื่อง ส่วนทำเป็น full team มาดริดนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติบวกเต็มๆเลยนะ บวกสอง แล้วก็กองหน้าเนี่ยความเร็วบวกสาม ยิงไกลบวกสาม โอ้โห เพิ่มโกงมากเลยนะ กองหน้าเพิ่มความเร็วเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ แล้วมีอะไรอีกปะ ไม่มีแล้วนะ มีแค่นี้ครับ เรียกได้ว่าพี่โดของเราที่เร็วอยู่แล้วนะ กลายเป็นเร็ว เก้าสิบห้า นะครับ อันนี้คือค่าพลังเลเวลหนึ่งนะ แค่มันโหดมากครับ เบนเซม่านี่โคตรเถื่อนนะ ห้าดาว มาไงไม่รู้นะ แต่ ห้า ดาวครับ แล้วความเร็วโคตรเยอะนะ ก็เดี๋ยวได้ลองดูแน่นอนนะสำหรับเจ้าของ ไอ ดี เขาบอกว่าเขาไม่เคยเล่นเบนเซม่า แอล พี ด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวเจ้าของดีไปลองดูครับว่ามันโหดขนาดไหนนะ อันนี้แบบไม่ต้องเล่นก็รู้แล้วนะ ส่วนกลางรับเนี่ยที่เราซื้อมาก็จะเป็นซามิเคดิล่านะ ซึ่งคาซิมิโร่ไม่ได้ซื้อมานะครับ เพราะว่าแม่งไม่มีขายนะ <laughs> แค่นั้นแหละเหตุผลง่ายๆครับ แล้วเคดิล่าเนี่ยไม่ใช่กองไม่ใช่กลางรับที่กากนะ เป็นตัวที่เก่งนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมราคาถูกนะ แต่ว่ามันทั้งตัวสูงใหญ่แล้วมีความเร็วนะ ก็หลายๆอย่างดีมากครับ แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมมันราคาถูกขนาดนี้นะ ก็โอเค กองหลังก็จะมีเปเป้ แอล พี กับลามอสนะครับ ยืนคู่กันนะ ก็ถือว่าเป็นปราการหลังที่โคตรโหดสัตว์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ แท็กติกก็ขออนุญาตเจ้าของไอดีนะครับ ปรับอันที่สามนะ เป็นอันนี้นะ ก็ลองดูนะ ใครที่อยากจะลองเอาแผนไปเล่นดูนะครับ บทบาทเนี่ยผมจะให้ตัวที่มีค่าการอ่านเกมเยอะที่สุดเป็นกัปตันนะ ก็คือฮาเมส โรดริเกสนั่นเองครับ ส่วนเตะจุดโทษเนี่ยก็ เบนเซม่าแล้วกันนะ ผมชอบเบนเซม่าคมดี แล้วก็ฟรีคิก ฟรีคิกก็เป็นเบลนะ เบลกับ เบลกับเบลนั่นแหละ <laughs> ไม่เอาโดนะ โดยิงฟรีคิกไม่เยอะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยแค่ แปดจุดสาม เท่านั้นเองนะ เตะมุมซ้ายเนี่ยเอาลามอสมาเตะมันจะเสียของนะ เอาเป็นโมดิชดีไหม ไม่มีนะ เอาฮาเมสเนี่ยแหละเนาะ มันเปิดบอลเยอะดีครับ ฮาเมสไปสองข้างเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยเกมแรกกันเลยนะสำหรับนักเตะตัวจริงชุดนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเกมที่สองก็เปลี่ยนชุดนะครับ ไปลุย มาพร้อมลุยแล้วครับไป เขาจุดๆๆมาแล้วแหม กำลังเตรียมตัวนะ <laughs> รีบจังเลยคนเรา อืมไหนใครเคยจุดๆๆใส่ฝ่ายตรงข้ามครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ <laughs> ใจร้อนเหรอฮะ <laughs> จังหวะนี้รอโดครับจ่ายมาให้พี่โดนะ พี่โดเห็นเพื่อนเข้ามาแล้วเปิดเลียดยิงโอ้โหเบนเซม่าเสียดายนะลูกเมื่อกี้เบนเซม่าครับทำไมยิงไม่เข้าวะ กูสาอวยมึงเต็มที่เลย เบนเซม่าเอาเอ้ยจ่ายไปลูกนี้ทันปะอุ้ยโอ้โหอย่างเร็วเร็วจริงกระทิงดุ กวาดบอลหลบมากวาดบอลทีแล้วยิงโอ้โหยังไม่เข้า โดมงตั้งไป โดหลบมาได้แล้ว โดกวาด โดออกมาแล้วโดใจเย็นใจเย็นโดโยกมาเปิดข้ามมามงโอ้โหไม่ได้ โอ้โหแล้วเขาวนเนี่ย ครึ่งบอลวนบอลเป็นหัวนมเลยนะ อืออ้าวติด เปเป้ โอ้โหเปเป้ครับทั้งเร็วทั้งแข็งแกร่งนะโหดมาก จังหวะนี้ไหลมาพี่โดอีกแล้วครับพี่โดมาริมเส้นแล้วเปิดเข้าไปเลียดๆโอ้โหกองหลังแม่งยิงให้เลย <laughs> โอ้โหกองหลังคนรั่ว มาเอาใหม่จิ้มได้ จังหวะนี้ไหลมาให้เบลเปิดข้ามมาแล้วเอ้าเบนเซม่าเฮ้ยมงไม่โดนเฉย เอ้าอะไรอยู่เนี่ย <laughs> โอ้โหเกมนี้มันรั่วจังวะ คาร์ลอสนี่ควรเอาไปเล่นปีกเลยนะ <laughs> เกมลุกโคตรโหดแต่เกมรับแม่งไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอ้าโดนโดนยิง เฮ้ยเอางงเลยครับลูกนี้ครับเจอฟิลิปเป้คูตินโญ่ยิงเฉย โอ้โหคาร์ลอสครับจะวิ่งแข่งกับแอชลีย์โคนะคาร์ลอสเลเวลหนึ่งเร็วกว่าอยู่แล้วทำไมมีอะไรเออนั่นแหละ เป็นไงเขาถึงก็ต้องเสียบเลยนะ เจอความเร็วของคาร์ลอสเข้าไปครับความเร็วของปีศาจร้ายโรเบโตคาร์ลอสแล้วจังหวะนี้เบลวิ่งแซงมาทุกอนูแล้ว โอ้ทำไมกูไม่เปิดวะ เย้คราวนี้เขาครึ่งครับเขาครึ่งเขาครึ่งเป็นหัวนมเลย แล้วจังหวะนี้ด้านล่างครับมาแล้วเปิดเรียกเข้ามายิงโอเค มันล้ำหน้านะรู้ๆกันอยู่ สวยโมดิชจ่ายมาฮาเมส ฝากเบนเซม่าฮาเมสไหลต่อเบลโอ้โหเบลเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดเบลเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดเบลหลบมาแล้วยิงเรียบร้อย <laughs> สะใจชิบหายนี่กระโดดตีลังกาเลย ก็นะ ถือว่ามันเร็วกว่าแบบเห็นได้ชัดอยู่แล้วครับสำหรับแกเรธเบลนะ ลูกนี้โชว์ครึ่ง โชว์ครึ่ง อือไหลไปเบลจ่ายมาฮาเมสฮาเมสเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งๆโอ้โหชนเสาโอ้โหกูลุ้นแล้วว่ามันต้องเข้านั่นน่ะ โอเคลูกนี้โมดิตัดได้ เบนเซม่าฝากเบล เบลกระโดดบอลข้ามหัวแล้วเบลโอ้โหโชว์ความเร็วเบลโชว์ความเร็วแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย <laughs> โอ้โหบทจะได้ก็ได้ง่ายๆครับแกเรธเบลนะ นี่กระโดดแม่งเลย <laughs> ไม่เจ็บหลังเหรอวะชีวิตจริงมีใครดีใจท่านี้บ้างถามจริง เฮ้ยอ่าโอเคครับจบไปนะสำหรับเกมแรกครับก็สองเม็ดนะก็ถือว่ายังยังโอเคอยู่นะฮะสองเม็ดไม่ไม่น่าเกลียดมากนะแล้วแผนเนี่ยโอเคเลยอ่ะเกมบุกนี่แบบบุกสุดจริงนะแล้วก็เกมรับก็ถือว่าโอเคครับ มาเกมที่สองครับเกมนี้นี่ขนตัวสำรองลงมาแบบจัดเต็มนะตัวสำรองมาครบเลยครับก็จะบอกว่าฟานิสเตอร์ลอยแม่งตัวสำรองได้ป่าวะ <laughs> แล้วแต่จะเอาตัวจริงลงแล้วกันนะ เออ ชิบหายแล้วโดนเกมสวนกลับตอนอย่างนี้นี่มันอันตรายมากแล้วคานาวาโร่หนึ่งหนึ่งโซเลส ทิมอ่าฮ่าดักได้สบายมาก จ่ายมาโดฝากโมราต้า เอ้าโมราต้าทำอะไรอ่ะหรือว่าโดนจิ้มหรือว่าโดนอะไรวะโรนัลดินโญ่จ่ายมาบุสเกต โอเคเคดิล่าครับตัดบอลได้สวยงามไหลทะลุช่องมากาเลฟเบลเร็วกว่านะแต่ว่ามันลึกไปหน่อยครับ อาคินฟาเยฟนี่อยู่บาซ่าได้เหรอ <laughs> อ้าวลูกนี้ชิปไปเลยครับ <laughs> โอ้โหปล่อยไก่นะโอเคโมราต้าครับไม่ปล่อยโอกาสให้พลาดนะ อาคินฟาเยฟครับไปกระเด็น เออเคดิล่าเบียดเหยินมันไม่แข็งอยู่แล้วอย่าไปกลัวมันเอ้ยเอ้ยโอ้โหชิปข้ามมาแล้วยิง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหควายล้วนๆไม่มีวัวผสมลูกนี้ <laughs> โอ้โหหม่งไปครับไอตัวโซเลสเสือกครับเสือกมาเล่นนะ ถ้าปล่อยให้ไหลเข้าก็ไม่ล้ำหน้าแล้วนะ ไหลต่อมาให้พี่โด
Menina, fique à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, sai do chão, vai! Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada.
พี่โดยิงพี่โดยิง
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
โอ้โหล้มไปแล้ว ติดพุ่งล้มจริงๆเลยนะนี่โดนชนนิดเดียวเองอะ เบลโยกแล้วโอ้โหใช้ความเร็วครับแต่ความอึดเบลกูจะหมดแล้วจ่ายไปก่อน โอเค ฟานิสเตอร์ลอย โมราต้าดึงกลับมาแล้วปั่นด้วยขวาเรียบร้อยโอ้โห โมราต้า สองลูกครับเอ้ยเอาเรื่องมาดริดทีมนี้นี่มันเอาเรื่องเกินไปละ เอ้ยทันไหมเนี่ย เฮ้ยตักข้ามไปดิโมราต้าพักอกหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โห ดูการยิงของโมราต้าครับเกินไปแล้วครับลูกนี้เกินไปจริงๆนะ เฮ้ยแต่บวกห้าพลังมันไม่ได้กากเลยนะโมราต้ามันเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอ้โหแล้วดูพักอกครับแล้วยิง สวยชิบหายครับ แล้วจังหวะนี้เนมาริมเส้นโดนเบียดโดยซามิเคดิล่านะ เคดิล่าเปิดข้ามมาให้โทนี่โคลสโทนี่โคลสอื้อปั๊มได้โอเคสวย ตากข้ามมาลูกนี้โรนัลโดทันนะครับโดพักอกแล้วยิงเรียบร้อยฮะโอ้โหถ้าเป็นพี่โดนี่หายห่วงนะ นี่ท่ากระโดดถีบ <laughs> ก็โรนัลโดนะคือไม่มีอะไรพูดมากครับตัวนี้มันสุดจริงๆนะ ลามอสต้องโชว์ความเร็วแล้วแหละลูกโดนเปิดแน่นอน เปิดมาโค้งๆแล้วหม่งออกไปได้ดานิโลอีกแล้วครับ แม่งเลยถ้าไม่มีโมราต้าเกมนี้ดานิโลแม่งน่าจะ เอ็ม วี พี นะเออโอเคครับจบไปนะฮะเกมที่สองครับก็ถือว่าเกมนี้นะสบายๆครับเนี่ยแต่ส่วนตัวนี่ทึ่งกับการเล่นของโมราต้ามาก เก้าจุดแปด ครับ เบนเซม่าเกมที่แล้วไม่มีบทเฮี้ยอะไรเลยครับตัวที่ผมอวยมากที่สุดนะดังนั้น เดี๋ยวจัดอีกเกมนึงแล้วกันนะผมว่าไอ้เบนเซม่า แอล พี ผมยังไม่ได้ลองเต็มที่นะเดี๋ยวลองอีกเกมนึงแล้วกัน มาเกมที่สามครับเดี๋ยวเข็นเบนเซม่ากับโมราต้าลงแม่งเลยอะโมราต้ามึงเก่งนะใช่ไหมกูให้ลงคู่เบนเซม่าเลย เอ้ยโอ้โหจิ้มได้ไหม แข็งแข็งใจหน่อย แล้วจ่ายมาดาบิซิบาโอ้โหมึงโยกขึ้นไปได้ไงเนี่ย เอ้ยเมสซี่เข้าซ้ายโอ้โหคาซิยาสกระโดดตะปบเลยฮะ คาซิยาสบินได้ครับโอเค โอ้โหแล้วปาไกลแม่นมาก ลูกนี้ ไหลต่อมาให้เบล เบลเปิดเข้ามาแล้วมงเรียบร้อยฮะโอ้โหไม่มีปัญหาเลยนะ เบนเซม่าครับมาแล้วนะเริ่มมาแล้วท่าอะไรเนี่ยคาราเต้คิกเหรอ <laughs> โอ้โหมึนหัวชิบหาย จ่ายลูกช่องมาโอ้โหฮาเมสครับเข้าซ้ายนะเดี๋ยวเปิดหม่งโชว์อีกรอบไป โมราต้าหม่งเรียบร้อย <laughs> โอ้โหเปิดโคตรแม่นเลยครับอันนี้คือผมเอาโดออกนะแล้วก็โมราต้าเข้าแล้วก็เอาฮาเมสไปเล่นปีกซ้ายครับโอ้โหเปิดด้วยซ้ายนี่หายแน่นอนนะ โอ้โหแล้วจังหวะนี้โดนสวนกลับมาครับมาสามนะแล้วกูคนเดียวเกรงใจกันหน่อย โอ้โห สุดยอดนะคาซิยาสครับบินเซฟไปได้อีกแล้วนะ โอ้โหแล้วลูกนี้ทำชิ่งมาได้สวยงามตะการตาหวดออกไปดิเออหวดออกไป <laughs> โอ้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 โหคาซิยายังเซฟได้อือมงเอ้ยจ่ายไป อิสโกอิสโกหน้ามึงสิโมดิช โมดิชครึ่งบอลเข้ามาได้แล้วจ่ายต่อมาเบนเซม่าไหลมาโอ้โหติดเฮ้ยโมดิชยังได้อยู่ เอ้ยโมราต้าจ่ายมาเบล เบลเข้าซ้ายแล้วปั่นเขาโค้งเรียบร้อยเห็นโก้เดินออกมาครับเบลนี่ไม่พลาดนะ นี่เลยท่าอะไรเนี่ยอ๋อ <laughs> ท่าเทพีเสรีภาพปะ เยเค เบลครับ เข้าซ้ายปั่นของโค้งนี่หายหมดนะ เรียกได้ว่าซื้อจอยใหม่มาโคตรคุ้มฮะ ท่านี้กดยังไงเหรอ เอ่อ อาร์ บี เดี๋ยวผมพิมพ์บอกเขาหน่อยแล้วกันนะ อาร์ บี บวก อนาล็อกขวาขวาดันไปทางซ้าย โอเคโหกูพิมพ์นานมากเลยนะ โอเคนะ หวังว่าเขาจะเข้าใจที่ผมพูด แล้วลูกนี้ครับ คาร์ลอสโดนตายจัดหลัง เอ้ยจ่ายจัดหลังมา เอ้ย โอ้โห มากันเป็นแถบ คาร์ลอสกัดไปได้ครับ เยี่ยมยอดกระเทียมดองกระเทียมเจียว เจ็ดสิบนาทีแล้ว ใกล้หมดเวลาแล้วนะ แล้วเมสซี่นะ จ่ายมาให้โดแล้ว แล้วโอเค คานาวาโร่ครับ รับไว้ได้สบายมาก แล้วยังไง ลูกนี้ เฮ้ย โอ้โห หลบไปได้เฉย เอ้ย วิ่งเบียดเร็ว โอ้ยเยเคเขาหลบมาได้ครับ ลูกนี้สวยมาก แต่จ่ายไก่มากครับ ลูกนี้แล้วเมสซี่หลุดเหยี่ยวมา ยิงดิ โอเค โอเคครับ ก็จากที่ได้ลองมานะ โมราต้าก็ เอ็ม วี พี เช่นเคยนะ เบนเซม่า โมราต้า แล้วก็เบลยิงนะครับ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบ full team มาดริด สองพัน เอ็ม นี้นะครับ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะฮะว่าชอบคลิปนี้ไหมนะ ก็โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม โอเค ไปละ บ๊ายบายครับ